ค่ะขณะนี้นะคะขบวนแห่องค์หลวงพ่อโสธรทางน้ำนะคะประจำปี 2566 นะคะก็ได้เคลื่อนมาบริเวณท่าน้ำบริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอบางคล้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อขบวนจอดเทียบท่าเรียบร้อยแล้วนะคะท่านประธานในพิธีนะคะท่านวีรวิทย์เทพวัฒน์นะคะปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองนะคะรักษาราชการแทนนายอำเภอบางคล้านะคะก็จะต้อนรับขบวนในการจุดธูปเทียนสักการะองค์หลวงพ่อโสธรและตามด้วยท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางคล้าค่ะ
ครับ ขออนุญาตครับเดี๋ยวเราลงไปทีละแถวนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกลงนะทำหน้าที่ยืนรอสักครู่นะครับต้องต่อแถวคนที่นั่งอยู่นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ท่านได้ลงทุกคนครับ ปีที่แล้วก็ได้ลงทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบครับ นะครับ บัตรโท
ค่ะขณะนี้นะคะขบวนแห่องค์หลวงพ่อโสธรทางน้ำประจำปี 2566 ก็ได้จอดเทียบบริเวณท่าน้ำหน้าที่ว่าการอำเภอบางคล้าแล้วนะคะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนายวีรวิทย์เทพวัฒน์ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนนายอำเภอบางคล้านะคะ จุดธูปเทียนสักการะองค์หลวงพ่อโสธรและปิดทององค์หลวงพ่อโสธรณโต๊ะหมู่บูชาแพตลาดน้ำค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะท่านวีรวิทย์เทพวัฒน์นะคะปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนในอำเภอบางคล้าจะจุดธูปธูปเทียนสักการะองค์หลวงพ่อโสธรณโต๊ะหมู่บูชาแพตลาดน้ำค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะท่านประธานในพิธีนายวีรวิทย์เทพวัฒน์นะคะก็จะขึ้นปิดทองสักการะองค์หลวงพ่อโสธรค่ะ เมื่อประธานในพิธีนะคะนายวีรวิทย์เทพวัฒน์ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองรักษาราชการแทนในอำเภอบางคล้าได้ปิดทองและถวายมาลัยกรองค์หลวงพ่อโสธรแล้วก็จะตามด้วยท่านสิริชัยเผ่าบรรจงนายกเทศมนตรีตำบลบางคล้าปิดทองและวางมาลัยกรองค์หลวงพ่อโสธรในลำดับต่อไปค่ะ
อันนู้นไงของครูโอมใช่ไหมครูโอมถ่ายอยู่ใช่ไหม
ครูโอมถ่ายแบบนู้น
วีโอเหรอ